Wait a minute. Who are you?
First blood.
ตอนนี้จำนวนคนได้เปรียบกว่าครับ และกำลังจะเข้ามาวางระเบิดตรงนี้ครับ เหลือ2คนเท่านั้นครับ น้องปุณเก็บ triple kill แล้วระเบิดครับพี่ปืน
ใช่ครับนี่ฮะฤทธิ์เดชของตัวเล็กคนนี้ โอ้ยเปลี่ยนสถานการณ์จากที่เสียเปรียบอยู่ครับ เข้ามาเก็บจนหมดแล้วก็เข้ามา retake bomb จนทันเวลาครับ
ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเลือกที่จะมาอยู่เลือกที่จะมาอยู่ กด
ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
จิตใจทำด้วยอะไร
ยังไง นั่นไง นั่นไง ปุณน่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
ผมอยู่กับพี่จัด2 ต่อ 2เลยนะตอนนั้นอ่ะผมจะหลอกทำไมพี่จัดพูดเยอะถ้าจริงๆผมก็ฆ่าละ
เราต้องเสียสละหนึ่งคน
เอาแล้วรีเจนเอ็กเป็นเหยื่อเอาแล้วจับทางได้ยากจริงๆครับ
ปุณเหรอ อันที่ปุณไปส่งพี่ที่โรงรถอะอันนั้นอันสุดท้ายของพี่ ปุณอันสุดท้ายของปุณอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ตรงรถนั่นแหละพี่ก็ใกล้ๆพี่อ่ะ
เอ้ย ถ้าเกิดไปลงรถปุณจะอยากไปลงรถตั้งนานแล้วนะพี่ว่า
ไม่ก็ภารกิจอยู่ที่นั่นไง
อะไร
นั่นไง
ไอ้น้องปุณ